เอาลงเสียงนี่
ณเวลาเนี้ย จะใช้เวลาบวชกี่วัน
อย่างน้อย3 วัน
แล้วไง
เขาต้องกลับไปทำงาน
เขาจะกลับไปทำงาน
พี่ชาย
ครับ ก็เลยอยากจะบวช3 วันก่อนใช่ไหม
ก็บวชได้เนี่ยแล้วเธอพร้อมอยู่นี้เลยเหรอ บวชนี้ก็แล้วจะอยู่อีกคน
3
3 คน <laughs> ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ว่ามันต้องหาคนไปดูที่ก่อนใช่ไหม
ครับเดี๋ยวผมไปดู
ไปบอกเจ้าหน้าที่เขาหน่อยมันไม่ค่อยจะเรื่องที่พักเนี่ยมันไม่ค่อยจะแบบสะดวกสบายพอรู้อยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
สาธุ
ดูจาก YouTube
เอาถ้าดู YouTube เหรอ ด้วยเหตุผลอะไรเธอซึ้งอะไรข้อไหนยังไง
เออ
มาใกล้ๆนี่ดูมา
อยากมีบุญเยอะๆ
เหรอไม่เธอมีเทพเทวดาอยู่ในตัวเปล่า มาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย เทวดาองค์ไหนพาเธอมา มีพระแม่อะไรอยู่กับเธอ แล้วเธอมีอาการยังไงบ้างเช่นวูบวาบ
ตอนนี้ยัง
ฮะ
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังปกติมีป่ะ เขามีองค์อะไรอยู่
พี่สาวมี
ว่ามา ตอนนี้อยู่ พวกภาคใต้นี่เขาจะมีเทพอยู่ใช่ป่ะ องค์ไหนองค์ไหนองค์ไหน ว่ามา จีนหรือไทย
คริสสุบราเซีย
อะไรนะ
พูดภาษาเทพไม่รู้
ภาษาสวรรค์แล้วใช่ไหม พระตะหรือเปล่า แม่อุมาอะไรเปล่า ไม่มีคนแปลเว้ยตอนไอ้ ติ๊กมาแปลเนี่ยเด้ พูดหูไม่ดีเทวดาเขาพูดอะไร เธอบอกพี่สาวปั๊บพี่สาวเลยอยากมาเลยไม่ปฏิเสธเลย พี่สาวเคยดูคลิปป่ะ ไม่เคยดูคลิปเหรอ ไม่รู้จักที่นี่เลยเหรอ ไม่รู้มาเขาให้มาก็มาเลยใช่ไหม
ไหนให้ดื่มน้ำมนต์ไหม
เธอหูจะไม่ค่อยดีเธอ
เอาให้ดื่มน้ำมนต์ไหมคะหลวงพ่อให้ดื่มน้ำมนต์ไหม
ฮะ
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมนต์มา
เดี๋ยวไปเอาน้ำมนต์ให้
แปะน้ำมนต์แปะน้ำมนต์มา
เอาน้ำมนต์
ได้มาหลายขวด
ได้
เธอก็มีองค์ เขาก็มีองค์ อ๋อมีองค์ไม่ใช่จีนใช่ไหม เป็นพารตะหรือเปล่าเป็นอินเดียหรือเปล่า เป็นสายอินเดียใช่ไหมเช่นเป็นพวกแม่อุมาแม่กาลีอะไรงี้เปล่าหรือ แม่ลักษมีหรือแม่อะไรจ๊ะ ไม่ใช่ เป็นแนวไหน หรือเป็นเทวดา ที่อยู่ ภาคใต้ ไม่ใช่อยู่บนสวรรค์ ภารตะก็ที่ดังๆก็จะต้องมี แม่อุมา หรือว่าเป็นเกี่ยวกับสายพระอินทร์ หรือสายพระพรหม สายพระพรหมใช่ไหม สายพระพรหม เอาแล้วเชิญเสด็จมาพูดภาษาไทยได้ไหม ปกติเขาอ่ะ มีเทวดาลงให้เคยเห็นใช่ไหม
เลย
ท่านบอกว่าท่านชื่ออะไรเป็นหญิงหรือเป็นชาย
ก็ไม่เคย
เป็นหญิงหรือเป็นชาย
ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
เป็นหญิงเหรอเป็นผู้ชายเหรออ๋อเป็นเทพชายใช่ไหมเป็นพรหมใช่ไหม คนบนโลกใบนี้รู้จักชื่อของท่านพระพรหมหรือเปล่า ไอ้หมอนไปไหนหมอนมันดีกว่า เสียงมันดังหน่อย และคนบนโลกใบนี้เนี่ยจะรู้จักชื่อท่านหรือเปล่าท่านเทวดาท่านพรหมองค์เนี่ย ไม่น่าจะรู้จักใช่ไหม แล้วร่างเขารู้จักชื่อหรือเปล่า รู้ใช่ไหม บอกหน่อยได้ไหมจะได้บันทึกไว้เลย
อันนี้สื่อสารสื่อสารกับหลวงพ่อ ไม่อยากได้อะไร
อันเนี้ยร่างเขารู้อยู่แล้วนี่เพราะก็ปู่พรหมเข้ามาบ่อยใช่ไหม แล้วยังไง
ดื่มน้ำมนต์เจ้าค่ะ
ปู่พรหมมาบ่อยแต่ว่า แล้วมาลงให้คนอื่นเห็นหรือเปล่าอันนี้เห็นหรือเปล่า
เคย
มาบ่อยขนาดไหนเท่าที่ตั้งแต่เด็กครับป่ะ
ประมาณ30-40 ปี
30 ปี
30 กว่าปีได้
30 กว่าปีเหรอไอ้เพี้ยมมาใกล้ๆกูหน่อยดิ ไอ้นี่มันก็ไม่ค่อยถนัด อันเน็บไว้ที่ตัวหน่อยดิ จีไว้คอ ช็อตเหรอ มีพลังงานเหรอ
อืม
ไม่ใช่
สี่
ผู้หญิงผู้ชายถือศีลแปด โอเคไม่มีเจตนาไม่เป็นไร ท่านเป็นพรหมอ่ะ จะมา ช่วยมนุษย์ใช่ไหม และเคยช่วยไปบ้างหรือยัง ช่วยไปแล้วเช่นรักษาโรค หรือบอกคำถามบอกตอบคำตอบคำถามเขา และสื่อสารกันเป็นภาษาอะไร ภาษาไทย เราจะทำไงดีเพื่อจะได้สื่อสารได้ชัดเจน แล้วเธอก็ไม่รู้เหรอ เขาก็เวลาเขาลงมาเขาจะเวลาเทพพระพรหมลงมาเขาจะทำยังไง
พูดภาษาเทพ
แล้วเราจะไป
นึกไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าองค์อะไร
แล้วได้ความว่ายังไงส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะลงมาแป๊บ
แป๊บๆเดียวนิดๆหน่อยๆ แล้วลงมาทำอะไรเป็นกิจกรรมเช่นช่วยเหลือใครอะไรยังไงหรือเปล่าหรือว่าแค่มาให้พร
ถ้ามีคือคนไปปรึกษาเครื่องของหายหรืออะไรเนี่ยเขาจะรู้
อ๋อเขาบอกว่าของอยู่นี่ไม่อยู่นี่ตอนนี้หายไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม แล้วตอบกันเป็นภาษามือหรือภาษาอะไร
ส่วนมากจะเป็นภาษามือ <laughs> ก็เป็นภาษาเทพ
ป้าก็เล่นเกะเล่นนายตอนได้กับ
และเนี่ยคุณยายนะคุณยายอ่ะ
นี่ คุณแม่
อยู่ใกล้ชิดกับ
ไม่ไกลแกอยู่สุราษฎร์
แม่อยู่นครพี่เขาอยู่สุราษฎร์ธานี
นิสุราชเหรอ
พี่
นิสุราชเหรอ
เขาไปอยู่สุราษฎร์ใช่แต่นี่
แต่เป็นลูกเขาเหมือนกัน
ใช่แต่นี่อยู่สวีเดน
อันนี้สวีเดนคนละที่เลย
<laughs> พอดีดู YouTube ก็เลยไปรับเขามาด้วย
แล้วก็ไปชวนพี่สาวมาพี่สาวก็มาเลย
ใช่จะมาบวชชีพระ
ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะสื่อสารกันได้ชัดเจน แล้วท่านพรหมเขาจะพูดภาษาไทยได้ไหม
ได้นิดหน่อย
พูดได้
ได้
ได้ที่
อ้าวสาธุพูดดังๆเลยไอ้เพี้ยมไป หูหลวงพ่อไม่ดีอยู่แล้ว ท่านต้องการอะไรบ้างในการมาครั้งนี้ไอ้เพี้ยอยู่นะ
นู่นนู่นนู่นคนแปลอยู่นู่น
วิธี ที่เลสุปลาปลาเสีย
ฟังไม่รู้เรื่อง
สุริยายสิวะไอ
ภาษาไทย
ที่สุหายสิริที่ไหว นั่งสมาธิ
มานั่งสมาธิ
ค่ะ
ให้มาสอนร่างนั่งสมาธิอ๋อ
อยากมานั่ง
เธอด้วยโอเค
องค์พระศิวะหรือเปล่าเจ้าคะ เป็นองค์พระศิวะ
บอกให้มึงนั่งนี่มึงไม่มานั่งไอ้ดิมดื้อไหม
เป็นองค์ไหนครับ
องค์พระศิวะไหมเจ้าคะ
ไม่ใช่
พระศิวะ
พ่อศิวะหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
แต่เป็นสายของพระศิวะใช่ไหม
เป็นพรหมชนิดหนึ่ง
ร่างพระศิวะ ลงพระศิวะอยู่
พ่อศิวะอยู่ข้างบนส่งพลังมาให้นี่
ใช่ ใช่
อ๋อ ก็ถือว่าสื่อสารจากข้างบนลงมาใช่ไหมโอเค คือท่านนะไม่ได้เข้ามาอยู่ในตัวเราแต่ว่าส่งพลังงานมาให้บอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำงั้นอย่างนี้ใช่ไหม โอเคท่านี้ก็อันนี้องค์อะไร หญิงชาย
ใช่
อาที่เธอลงรู้สึกเอ้ยมันเป็นออกแนวหญิงหรือออกแนวชาย
ไม่เคย ไม่เคยลง
ไม่รู้แล้วออกอาการยังไงจ๊ะ
เคยเป็นครั้งหนึ่งแค่สั่น
สั่นเฉยๆใช่ไหม
รู้สึกว่า
ตึกตึกตึกตักตัก
ใช่ไม่มีแรง
มีแรงพลังงาน
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
มีครั้งหนึ่ง
แล้วเธอฝันบ้างหรือเปล่า ฝันถึงเทพเทวดาบ้างหรือเปล่า ไม่ค่อยมีอะไร ชีวิตก็ปกติ โอเค ไม่ได้มีอะไรแบบว่าเฮ้ยมีเส้นพิเศษตอนนี้ได้ยินเสียงเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้เขาจะเห็นบ้างใช่ไหม เห็นบ้างรู้เรื่องของคนบางคนใช่ไหม
รู้
รู้
ก็เขาเป็นมานานแล้วเขามีองค์มานานแล้ว
เขารู้ทุกเรื่องเลยใครจะถามอะไรเขาได้หมดเลยใช่ไหม
ได้
แล้วชาวบ้านเขารู้จักเขาดีป่ะ รู้บ้าง มีชาวบ้านน่ะ
เขาอาจจะไม่เชื่อ
เขาเข้ามาทดสอบ
เขามาทดสอบเหรอ
ใช่เขามาลองของ
เขามาลองของกับร่างเหรอ
แต่ร่างไม่ ปฏิเสธ
ปฏิเสธไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
ใช่
โอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่เขาดูแลพวกเธออยู่แต่นี่เธอไม่ชัดเจน
ไม่ใช่
แต่เห็นคลิปแล้วอยากจะมาโอเคเธอชวน
มา
พี่มา พี่ก็โอเคมาก็มา ข้างในก็บอกว่าให้มาเปล่า หรือว่าแล้วแต่
ที่ซี เอซีโรอะไรซูปราซูเปอร์เลซู
ข้างบนบอกว่าให้มานั่งสมาธิ
เลส
ให้มาฝึกที่นี่โอเค ก็เลยพากันมาอยู่3 วันพาแม่มาด้วย
แม่80
ไม่เป็นไร90ก็อยู่ได้ยังแจ๋วอยู่เลยใช่ไหม ก็มาตามภาษาพวกเธอนี่ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวก็จะไปฝึกสมาธิคืนนี้ตอนนี้มันไม่มีที่พักหรือเปล่ามีป่ะ
บอกแล้วครับ
ฮะ
บอกแล้วครับ
บอกแล้วเหรอ
ครับบอกเจ้าหน้าที่แล้วครับ
บอกว่าหลวงพ่อสั่งว่าให้3 คนเนี่ยได้ไปที่พักหน่อยก็อยู่เขาอยู่ไงก็อยู่กับเขานั่นแหละ ใช่ป่ะแล้วก็ได้ฝึกสมาธิคืนนี้ มีอะไรจะบอกอีกไหม ชื่ออะไรอ่ะ ปู่พระพรหมอ่ะท่านพรหมอ่ะชื่ออะไร
เขาเป็น เทวดาชื่อกฤษณไพร พรหมมารสีพรหม
คิดธนภัย
กฤษณไพร กฤษณไพร
กฤษณภัย
จิตนภัยครับหลวงพ่อ
อะไรนะ
เป็นแขก
จิตนภัยเป็น
กฤษณะภัย
กฤษณะเหรอ
กฤษณะ
อ๋อ
ชนะศิวะศิวะ
ใช่พวกพระศิวะพระกฤษณะใช่ไหม
ค่ะ
กฤษณะ
อ๋อโอเค
เป็นแขก
อันนี้ดังกฤษณะเป็นอวตารของพระนารายณ์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของพระนารายณ์ใช่เปล่า กฤษณะ
ส้มตั้งไอ้เด็ก
นี
พรหม่อยู่กับคนละ
ซ้ายขวาอยู่ซ้ายขวา
พรหม ใช่
อ่า
อยู่ใกล้ๆกับพระศิวะ
ใช่
อ่า
เป็นบริวารอยู่
เหมือนพญาติอะค่ะ
บริวารพระ
เหมือนเป็นญาติ
เป็นอะไรนะ
เหมือนญาติกัน
บริวาร
เหมือน
เหมือนเป็นญาติกันครับ
ญาติก็ใช่
เป็นใช่
คืองี้ เขาเริ่มต้นมาหมายว่าเป็นพระพรหมแล้วก็เป็นพระตรีมูรติอ๋อมีพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์
พรหมราศีพรหมศรีดา
ทำพระสีดา
ค่ะ
อยู่คนละข้าง
พรหมราศีพรหมศรีดา
อ่า อ่า
พรหมกฤษณไพรเทพกฤษณไพร
อ่า
พรหมศรีพรหมศรีดา
พระสีดาสีดาก็พระรามอะพระรามก็คือพระนารายณ์
ก็นี่ไง
พระนารายณ์
พรหมพรหมพรหม
พรหม
เป็นพรหมชนิด
พระ
พรหม
หนึ่ง
พรหม
ที่
อ๋อ
พระพรหมละข้าง
นาง
อ่าก็
นั่ง
นางดอกบัวไง
เขาจะมีสามองค์ไงเขาเรียกตรีมูรติเขาจะมีพระศิวะ
อ๋อติด
พรหมแล้วก็
พระนารายณ์พระพรหมเขาก็จะอยู่กัน
ตีมูลติ
อันนี้ พวกนี้เขาก็แยกมาจากหนึ่งเดียวกัน
ซ้ายขวา
เขาแยกมาจากหนึ่งเดียวกันอันนี้เนี่ยบางช่วงอวตารมาพระนารายณ์ ก็อวตารมาเป็นพระกฤษณะ เขาก็ถือว่าลงมาในแต่ละยุคเขาก็จะเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชอย่างเงี้ยเหมือนกับบางช่วงก็อวตารมาเป็นพระราม
อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่
พระรามพระลักษณ์พระรามไงที่เขาเราเป็นนั่นน่ะอันนี้ก็มาจากพวกมหาเทพทั้งหลายเข้าใจละ
เพราะว่าพระรามเป็นปางหนึ่งของพระกฤษณะ
พระ ศิวะ พระนารายณ์พระพรหม แล้วก็ บางชาติก็อวตารมาเป็นพระกฤษณะ
ใช่ เพราะว่าพระรามเป็นปางหนึ่งของพระกฤษณะ
นั่นแหละนั่นแหละโอเคเข้าใจตามนี้
อ่าดีสาธุได้มาได้ให้เรามาสร้างบุญนะจ๊ะ
ณเวลานี้ ณเวลานี้ องค์ที่เกี่ยวข้องกับร่างนี้โดยตรงเนี่ยเขาบอกว่าเขาชื่อพระกฤษณะใช่ไหมอ๋อต่อไปก็จะเรียกมหาเทพกฤษณะ จะได้ตกลงกันได้กฤษณะนี่แรงนะไม่ธรรมดา เนี่ยแม่รู้เรื่องหรือเปล่า รู้ตั้งนานแล้ว
ก็รู้แต่ไม่รู้องค์อะไร
รู้กันทั้งหมู่บ้าน
เทคที่ขนาดเลยไง
คือ
ตั้งให้ตรงตั้งให้เด็กโอย
เขาแม่พูดใต้
แม่พูดได้ แปลเป็นไทย
เขาบอกเขาชงตั้งแต่อายุ
ไม่ค่อยได้ยินไอ้พูดนี่
ประมาณยี่
มึงพูดดังๆหน่อยไม่ได้เหรอ
อารุ <laughs> เขา
40 ปี
อยู่ในร่าง 40 ปีอยู่ในร่างนี้ 40ปี
ที่เขา อยู่ในร่าง40 ปี
40 ปีโอเค
ใช่
เล็กแต่เล็กไม่จะพูดได้
ตอนเขาอายุ 20อะ ประมาณ
ตอน 15 15หาร่าง
ตั้งแต่อายุ 20ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
เขาอายุ15 ปี
หาร่าง 15หาร่างพบ15 ปีมาเมื่ออายุ15
ตั้งแต่
อายุ15 ปี
ร่างอายุ 15แต่เทพมาลงเลยมาแล้วครับ
มาแล้วโอเค
ตอนนี้ร่างอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
56
56อ๋อ
โอเค
ไม่ได้แต่เล็กกันแต่เล็กเล็กเล็กกับผมไม่ได้
40 ปีไง 41
แล้วเขาก็อยู่ของเขาแบบนี้ก็ทักคนนั้นคนนี้ใครถามก็ตอบได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมีพิธีอะไรเปล่าที่ทำอยู่
ตั้งหิ้ง
เทพมาอยู่
ก็จะมาถามด้วยเขามีหิ้งอยู่ก็จะมาถามว่าเขาทำถูกต้องหรือเปล่า
เขาถามว่าทำถูกต้องหรือเปล่าใช่ไหม
ที่บ้านก็มีอยู่ที่บ้าน
แล้วชีวิตเขาเป็นยังไงโอเคเปล่าล่ะ ชีวิตโอเคเปล่าชีวิตอ่ะ
มีอุปสรรคอะไรไหม
การเป็นอยู่ดีไหมทุกอย่างเรียบร้อยไหมเงินทองดีไหมความสุขครอบครัวดีไหม ไม่มีปัญหา
ร่าง ไม่ไปสมประกอบค่ะ ไม่สบาย
ร่างไม่สบาย
ร่าง
ใช่เขาเคยรถชนแล้ว
อ๋อ
ไม่สมประกอบ
ขาเขาจะ
ไม่สมประกอบครับ
<laughs> เขาจะไม่แข็งแรงอะขา
ขาไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่เขาเคยโดนรถชน
เดินรถชน อ้าวเป็นว่า อาจจะ ถูกลงโทษ เพราะว่าอาจจะปฏิเสธเทพ
ปฏิ
ว่าไม่เอาไม่เอาดีกว่าไม่อยากยุ่งใช่ไหมตอนต้นใช่ไหม ไม่อยากรับรู้ใช่ไหม อย่ามาบังคับฉันใช่ไหม ฉันจะต้องมีชีวิตแบบชาวโลกใช่ไหม ก็เลย ปฏิเสธมากไปเขาก็เลยลงโทษก็เลยเจ็บม่นเจ็บนี่ตามนี้ ตอนนี้ก็ถึงวาระที่จะมาปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะได้ซาบซึ้งในธรรมะ รู้ความเป็นจริงว่าเราอาจจะต้องมาบำเพ็ญเพียร มาช่วยเหลือมนุษย์ใช่ไหม จะต้องมาโปรดมนุษย์ใช่ไหมด้วยการบอกความจริงชี้ช่องให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม ตามนี้แล้วสามีเข้าใจเปล่าณเวลานี้ สามีโอเคเปล่า ยอมรับใช่ไหมโอเคคุณ
เมื่อก่อนไม่ค่อยยอมรับไม่ยอมรับ
เมื่อก่อนไม่ยอมรับครับแต่ตอนนี้ยอมแล้วครับ
ไม่ยอมรับเลยถูกลงโทษมากมาย ก็เลยต้องยอมรับไม่รับเดี๋ยวเดี้ยงใช่ไหม เดี๋ยวหนักใช่ไหม แล้วก็เห็นประสบการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแบบว่าเป็นไปตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกใช่ไหมก็เลยอ้าว ในเมื่อหนีไม่ได้ก็ยอมรับไปเลยดีกว่าใช่ไหม แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนไหม ตอนนี้มีคนไปหาที่บ้านบ้างหรือเปล่า
เขาไปทดสอบ เขาไป
มาทดสอบไม่เป็นไรช่างมัน เราก็ช่างมันมันทดสอบก็เราของแท้เราไปกลัวอะไรมันแต่ว่าคนที่เขามาขอความช่วยเหลือก็มีไหม ก็ช่วยไปได้บ้างใช่ไหม โอเค แล้วณเวลาเนี้ยจะต้องช่วยเต็มที่แล้วใช่ไหม ร่างยินดีเปล่าร่างอ่ะ ร่างยินดีแล้วเพราะว่ามันไม่มีทางเลี่ยงแล้วใช่ไหม ดื้อก็ไม่ได้ใช่ไหม โอเคตอนนี้ก็มาเพิ่มพลังด้วยการทำสมาธิก่อนใช่ไหม หลังจากนั้นก็มีสติมีปัญญา แล้วค่อยไปจัดการกับชีวิตใหม่ใช่ไหม ตามนี้ จะได้ตกลงกันได้อันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> เธอไม่มีองค์อะไรเหรอ
อาจจะมีแต่ไม่รู้
เคยลงแบบรุนแรงหรือเปล่า ไม่มีอะไรรุนแรงแค่วูบวูบวาบ ตอนนี้วูบหรือยัง ปกติ
ตอนนี้
ไม่มีปัญหา และแต่เห็นคลิปแล้วมันซึ้งอยากจะปฏิบัติธรรม ใช้ได้ อันนี้ก็มีนางฟ้าอยู่ในตัวนั่นแหละ อ้าว ก็เชิญถวายของก่อนเอาใบให้เขาหน่อยดิ
ถวายสังฆทาน
ว่าหนูขอถวายเพื่อถวายน้ำ
ถวายทานสังฆทาน
ปานะ
ใครอยากจะถวายอะไรรีบถวายพร้อมกันเลย
เอายกเข้ามาเลยลูกยกเข้ามา
มีใบหรือเปล่าใบ
หนูถวายน้ำปานะให้หลวงพ่อ
มารวมกันเลยทีเดียวเลย
น้ำก็มาแล้วนี่เอามารวมกันด้วยเนี่ย เอามาหมดไม่ได้มันเยอะ
ทำทานก็เป็นบุญใช่ไหม แต่ก็เป็นบุญที่น้อยมาก ถ้าทำรักษาศีล ก็เป็นบุญใช่ไหม แต่ก็เป็นบุญที่ยังไม่สามารถทำให้ พลังงานสูงสุดได้ต้องเป็นบุญทำสมาธิ ทำไมบุญสมาธิถึงเป็นบุญสูง พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็จากการนั่งสมาธิใช่ไหม พระพุทธเต้นหรือเปล่าหลับตา สังเกตหลับตา เต้นไหมว่า ชัดไม่ชัด ไม่ชัดใช่ปะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง เพราะว่าเรา คิดหวงอยู่บ้านไม่มีบุญเกิดขึ้นและมีบาปด้วย เข้าใจยังเพราะฉะนั้นก็ต้องเจริญสติไปให้มากที่สุดบุญก็จะเข้าทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไป แล้ววิญญาณก็จะไปเกิดได้แล้วเราก็จะหมดกรรม และพ้นทุกข์ได้ ถ้าใน วันนี้ยังไม่เคยเดินจงกรมพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเดินจงกรมครึ่งชั่วโมง นั่งครึ่งชั่วโมงสลับไปสลับมาแบบมีสตินะ บุญก็จะเกิดขึ้นเข้าใจยัง เรียบร้อยไปได้ เข้าใจป่ะ